เราไฟเขียวแล้วแหละเราต้องไป
อืม
แต่ฝั่งนั้นน่ะเขาไหลตามกันมา
อ๋อบ่อย อืมอืม
แล้วเราก็ไม่ได้ไปสักทีจนมันหงุดหงิดแบบนี้ค่ะ
จะได้ไปหรือเปล่า จะได้ไปไหมนะเขี้ยวแล้วกูเขี้ยวแล้วยังไม่ได้ไป จะได้ไปไหมนะ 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 ไอ้เกือบแดงแล้วแยกหน้าพลูอย่านะอย่านะอย่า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 นะ เรื่องกูว่าอีใดออกเรื่องอีก็มาจอดโบอยู่อีหัวจน
<laughs> คือ
คือตอนแรกคิดว่ารถติดมากๆแล้วไหลตามกันมา
อ่า
นี่มันไม่ได้ติดขนาดนั้นด้วยนะ
คือบางคันเนี่ยเขาออกมาจนก่อนจะติดเนี่ยคือเขายังไฟเขียวอันนี้เข้าใจได้แต่อันนี้ดูทรงแล้วไม่ใช่ฮะ
คือมัน20 วิแล้ว
ดูทรงแล้วมันรถไม่ได้ติดเนี่ยคือไหลจริง
ก็คนที่เป็นเจ้าของคลิปที่พากย์เสียงอยู่อะตอนที่เขาขับมาถึงกลางถนนคือเขาไฟเขียวไอ้ไฟส้มแล้วไฟเหลืองแล้วอะ
อืม
หัวจน
คือมันนานขนาดนี้คุณผู้ชมคะ
จะได้ไปหรือเปล่า
แยกนี้เขาเรียกว่าแยกนาพรูอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเพจ
จะได้ไปไหมนะเขี้ยวแล้วกูเขี้ยวแล้วยังไม่ได้ไป จะได้ไปไหมนะ
รักด่านตรวจเอามาโพสต์เอาไว้คนก็แสดงความคิดเห็นเยอะค่ะบอกว่าโอ้โหทำไมเนี่ยถึงได้แบบว่าทำ
จะได้ไปหรือเปล่า จะได้ไปไหมนะเขี้ยวแล้วกูเขี้ยวแล้วยังไม่ได้ไป
พฤติกรรมลักษณะแบบนี้ฝ่ากันมาเป็นฝูงเลยอย่ามาถามหาความเจริญกันแค่กฎง่ายๆคุณยังไม่รักษากันเลยทำ
จะได้ไปไหมนะ
ครับ
ไปไหมนะ
แบบนี้มันเกินไปเห็นบอกว่ามีคนในพื้นที่บอกว่าแยกนี้เป็นแบบนี้ประจำเลยอยากจะให้ตำรวจเนี่ย
เกือบแดงแล้วแยกหน้าพลู อย่านะอย่านะอย่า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 
มาจับกันหน่อยละกันอย่าให้แบบเขาย่ำใจอ่ะปล่อยปละแล้วเลยกันแบบนี้เขาเห็นคันหน้าทำเราทำบ้างสุดท้ายเอาเปรียบคนอื่นเนาะ
ครับ